ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 76 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ในหัวข้อ สิ่งสำคัญของชีวิตมิใช่สภาวะที่อยู่ แต่เป็นสภาวะจิต ข้อ 8 พลังที่แท้จริงของชีวิตมาจากภายใน มิใช่ภาพแสดงจากภายนอก ผู้เข้มแข็งที่แท้จริงล้วนเป็นผู้มีความนุ่มนวล บริสุทธิ์เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความยืดหยุ่น เช่นเดียวกับทารกน้อยที่สร้างความปิติให้แก่ผู้พบเห็น 9 ชีวิตคนเราชาติหนึ่ง ชื่อเสียง ผลประโยชน์ สิทธิและอำนาจ มิได้อยู่เคียงข้างเราตลอดไป แต่คุณสมบัติและคุณงามความดีจะติดตามเราไปตลอดกาล เมื่อตระหนักได้ว่าร่างกายของฉันมิใช่ของฉัน แต่เป็นร่างกายที่มีไว้เพื่อรับใช้ประชาชน ชีวิตจึงเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วปานบิน 10 ร่างกายคือมูลรากของวัตถุ ใจคือมูลรากของคุณธรรม จิตคือมูลรากของชีวิต เราจะดูแลร่างกายดีอย่างไร ก็เป็นเพียงร้อยละ 10ของชีวิต การมีภาวะจิตที่ทำได้ดีงามที่สุด คิดเป็นร้อยละ 40 เมื่อแสดงความสามารถตามธรรมชาติของตนได้อย่างเต็มที่ จึงเติมร้อยละ 50 สุดท้ายให้เต็มได้ 11 สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตมิใช่สภาวะที่อยู่ แต่เป็นสภาวะจิต เมื่อดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับความเป็นจริงด้วยจิตที่สงบ จิตภายในสงบนิ่ง คือฮวงจุ้ยที่เยี่ยมยอด 12 สิ่งสำคัญยิ่งกว่าการแสวงหาความอบอุ่น คือการให้ตนเป็นประทีปดวงหนึ่ง 13 เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยังไม่รู้ ความเชื่อมั่นต่อตนเอง สามารถให้คนเรามีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่และไม่เกรงกลัว จากนั้นภายนอกจึงปรากฏสภาวะที่อ่อนโยน ความเชื่อมั่นในตนเองที่ว่านี้คือไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับสิ่งใด ก็สามารถถามใจตนเองได้อย่างไม่ละอาย 14 เมื่อเศร้าโศกไม่เอ่ยวาจา เมื่อโกรธาไม่โต้เถียง เมื่อปิติยินดี ไม่รับมั่นสัญญาง่าย เมื่อควบคุมปากได้จึงควบคุมชีวิตได้ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2307